ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ Ai archawin นะครับ คนเดิมคนหล่อ เราก็อยู่กับ เกมกังๆนะครับ อะไรโบ๊ท VIP อะไรไม่รู้นะครับ ผมเคยเล่นรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็เล่นใหม่นะครับ ผมจะรีบเล่นแบบพี่ตูนเลยครับ ไม่รู้จะเล่นได้ไหม ไม่รู้ครับ ตอนนี้พายเรือไป ขี้ข้า ไม่ใช่ขี้เจ้า เออ ว้าย จะขึ้นน้ำแข็ง
เออ
Checkpoint
เออ เออ
ไม่ได้เล่นนาน
ไอ้ต่อย
5 เดือน
เออไอ้ต่อยมันเป็นไรไม่ชอบวะ
อุ้ย ไปแล้ว ตอนนี้เราแบบแก๊สแก๊สแก๊สโอ้ยอย่า เย้ย มา checkpoint reach ไปต่อครับ ไม่เสียเวลา
เออ
ไม่เสียเวลา เอ้เอ้เอ้ ตอนผมเล่น 5 เดือนที่แล้วไม่มี Watch Tutorial นะ
เออ
Who are on water
เออ
ทำไม ทำไมค่ะ ทำไมต้องทำ
เออยังมีนิดๆยัง
โอ้ไม่ก็ไม่
ยังนูนๆอยู่เมื่อกี้ไปหายนางเก๋เสือกไปเจอ
ไปเลยละกัน
เด็ก ไม่ใช่แล้วเด็กลูกน้องไอ้ทำงานอำเภอมันไม่ถูกไอ้ออยมันไปสระพอดีกูก็เลยออกมาก่อนว่าเดี๋ยวจะไป
ไปนะครับ อุ้ย อุ้ย ไปแล้วครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เกือบแล้ว
มันยังไงก็ไม่รู้ว่ามันไม่ถูกไอ้ออยแล้วมันก็พากันไปหมด
เกือบแล้วทุกคน
ทุกที เวลามันคุยใครคุยอะไรอีเด็กคนนี้มันชอบอัดเทป
ไปต่อนะครับ ไม่รอแล้วครับ
ชอบอัดโทรศัพท์
ไปต่อครับ
เออมันนิสัยสันดานมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย แรงมาก
แต่เคยเล่าให้เก๋ฟังแล้ว
ไป
แต่มันก็ไม่เข้าร้านไอ้เก๋มานานแล้วนะวันนี้เสือกไปไงมันกูก็เผอิญจะไป
ถึงอันสุดท้ายให้ได้
มันโทรมาก็ว่าเออเดี๋ยวจะออกไปคุยก็มาเลยว่าเออเดี๋ยวจะโทรหาแกกัน
ไปให้ได้ ไปให้ได้
ก็เลยยังเดี๋ยวจะออกไปนะสัก
ไป
รอให้ฝนหยุด
ไปเรื่อยๆ ไป ไป
เป็นข้าราชการแล้ว
ผมจะ รีบไป
แรก
ไปสู่ขอบฟ้า
เด็ก ทีแรกก็ดีนะนี่แหละสนิทกันนี่แหละแล้วยังไงก็ไม่รู้คือ
ว้า ไม่สู่ขอบฟ้าแล้วทุกคน
คือบนอำเภอมันทำอะไรใครก็คุยอะไรมันชอบอัดเสียงอัดแล้วไปฟ้องนาย
เอาเถอะล้าดีกว่าทุกคน เผื่อจะช่วย
เออแล้วมันก็ไปร้องนายอำเภอ
อาจจะไม่ช่วยแล้วก็ได้
เอก คุณนายในอำเภอ มันเป็นสายลับ ประจำอำเภอ เออ
มีเพื่อนจะมานั่ง
เออเมียในอำเภอก็ใช้มันดูอยู่
ผมไม่สน ไปแล้ว
อ้าวพวกใครนินทา
ไป
นายอำเภออะไรเงี้ยมันแกล้งเขามาสนิทนะ
ไป ไป
พอใครพูดอะไรมันก็จะอัด
ไป ไป
แล้วก็ส่งไปให้นายอำเภอเออ
รอด
มันแสบ
เฮ้ย
เออไม่แล้วมันเป็นเด็กหน้าตาดีนะแต่ได้ผัวแก่ เป็นเมียน้อยเนาะ ผัวเป็นรอง เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
ผัวเป็นได้รองผอโรงเรียนอทว ที่แต่เคยได้ก็เออเคยสอนมันตอนมันเป็นนักเรียนอยู่ก็ไอ้ทุ่งพง
อุ้ยอุ้ยโฮอาโฮอาโฮอาเร็วโฮอา
สมัยมันเป็นนักเรียน
ไม่ต้องหรอกมั้ง
สอนกันมาครูเล่นติด
แค่นี้เอง
เออครูขึ้น
longer stroke
ครูไปนะ
move faster
เออ
stroke คือยังไงอะอย่างนี้เหรอ แบบ
ไม่เอามันไม่เอาแล้วมันชอบคนมีตังค์
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
คนแก่
เอื้อ อย่างนี้เหรอ เอื้อ เอื้อ โอ้ยเอื้อเอื้อ
เออพวกใน
เอื้อเอื้อเอื้ออู้อู้อู้
เออถ้าในอำเภอคนไหนเล่นกับมันมันก็เล่นกำนันคนไหนเล่นกับมันมันก็เล่นเล่นหมด
เอื้อ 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 ชนนั่นไง ผมว่าแล้ว
อ่า
ชน อ้าว
อ่ะแล้ววันนี้หยุดไง
checkpoint yes sir ผมเกลียดด่านนี้
ไม่ทำอะไรนะก็ห้าง
นะ นะ
อ๋อ
อันนี้ ลองไปกับเพื่อนครับ
อ๋อแล้วก็นั่งร้องใช่ไหม อ่ะแล้วมันไม่เรียนด้วยปะ
ไปตื้อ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 โอ้โหมันจะเดี๋ยวแหลก นั่นไงว่าแล้ว
เออ
เล่นคนเดียวดีกว่า
ไม่มีแล้วมันไม่มาแล้วมันอาจจะพักก่อนเปลี่ยนห้างแล้ว
เดี๋ยวมันจะ ยากเกิน หลายคนมันยากเกินทุกคน
เออกูเห็นมันน่าอยู่โพสต์อยู่แต่กูยังไม่ทันได้อ่านแล้วเห็นเป็นรูปกระดาษอยู่
คนเดียวดีกว่า ง่ายสุด ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่ผมไปแล้ว
อีจอย
ผมไปแล้วอ่ะ ผมไม่รอแล้วผมไปแล้ว
เออบ้า
ผมไปแล้ว ผมไม่รอแล้วไง ผมมันสุดจัด
มันเป็นยาอ่อนไปแล้ว
ไม่แล้ว
เออ
นั่ง ไปแล้ว งั้นแล้ว
เพ้อเจ้อไปแล้ว
ไป ไปไป
เออ
ไป ไป เร็ว รัว รัว ไว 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 มาม่าอร่อย ไม่อร่อยเลย โอ้ยครูเอสเกลียดมาก ครูเอส
เออ
ไปไปไป ไปแล้ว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 เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เออ อืม
เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยถึงถึงถึงเอ้ย
เออ อย่างไอ้
เฮ้ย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 
อย่างไอ้ต่อยว่าต่อยหวานเจี๊ยบอะ
รอดรอดทุกคนรอดผมรอด จะไม่รอดตอนนี้เลยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
โอ้ยช่วยโอ้ย
อืม แล้ว
โอ้โห
ไอ้
โอ้ยโอเคโล่งใจเกาะตรงนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม
กลัวตุยเย่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอา
อืม
ไม่เอา
หาย
อุ้ยมีฉลามด้วยทุกคน ฉลาม ฉลามอยู่บนบก
หาย
โคตรสมจริง
เป็นละคร
สมจริงอุ้ยอุ้ย ไม่น่ารอดไม่น่ารอดทุกคน ว่าสวัสดีทุกคนว่าไม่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  ผมรอด
จริง
รอดได้ไง
ไม่ถึงระยะ
เฮ้ยผมจะไม่รอดแล้วโอ้โอ้ my god
ไม่ถึงระยะนะมันแต่โค้ชแรงอะขอกำลังใจ
โอ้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  โอ้ my god no
อืม
please no
อืม
เริ่มใหม่แล้วทุกคน โอ้โห ดูเขาเล่น
และไอ้นั่นเป็นไงมึงไอ้อาม
เขาเล่นกันแบบ ดูดิ เรือกลับด้านเลยอะทุกคน
มาหาไอ้ต่อยมันมาละ
ไป ไปแล้ว ถึงตาแล้วสินะเฮ้ยอย่าบังไอหิน โอ้ยหินช็อตฟิล
เออ
ไม่เอา
เออ อืม
เออ
หายมันจะเป็นจะ
อุ้ยเรือ
มันจะเป็นจะตายมันเป็นคนแก่เราบอกมันมั่ง
โอ้เรือไปฝั่งหนึ่งแล้วไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยผมต้องรอดผมต้องรอดผมต้องรอด ผมต้องรอดไม่ไม่ผมต้องรอดผมต้องรอด
อืม
เกือบแล้วโอนเกือบ
เออ และแอนอยู่ด้วยฮะ
อะไร เกือบรอดมั้ง เกือบรอดมั้ง
ดีสนุกดีอยู่
ตอนอะไร finish finish finish
อืม
เอ้ยไม่นะไปแล้ว
อืม
ไปแล้วโอ้
คนที่มันจะได้ดูแลมันคือแก
โอ้
ไปหวังพึ่งมันอีพวกคันเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยติดติดคนติด ผมไม่เข้าไปตรงนั้นหรอกผมกลัว
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัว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  กลัว
อืมเนี่ยแหละมันคอยได้ยังไงต่อย
มา เอาใหม่ทุกคน
มันคอยได้ยังไงต่อย
double คายัก ไม่มีใครอยู่ก็ใช้ double คายักไปเถอะ
อืม ไม่ใช่
ใช้ไปเถอะ
ไม่ได้ว่าจะว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันเราไม่ใช่พ่อใช่แม่มันอะ แค่เป็นคนอื่นอะมันก็ดูแลได้แต่ไม่ต้องโอ้โหดูแลขนาด
ไป ไป ว้าย อุ้ย
ทุ่มเท อืม
Congratulation ไม่อะ
เวลาเขามีเขาก็ไม่มอง
อีกไกลเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนเว้ย
เขาก็ดูแลแต่เมียเขา
อือหือ
ไอ้ไอ้ก็เกินไปว่ะ
อือหื อ
ไอ้ไอ้ก็โห
อืม
อะไรก็ไม่รู้
อือหืออือหือ
ป้ามันอะไร ดูแลมัน เดี๋ยวนี้โอ้โห
อือหือ
เมียครอบครัว
ตายครับพี่
เออ
ไป ถอยหลัง
อืม
ไปครับ
อืม ไอแอนทำอะไรอ่ะ
ทอดกล้วยแขก ทอดกล้วยแขกของไอ้นั่นไงของอะไรวะ
เออ
จำว่าไอ้ร้านเป็นไชายอ่ะกล้วยแขกแล้วมีฟักทองอะไรอ่ะ
เออ เออ วันเท่าไหร่
300-400
อืมก็ดีอะแล้วผัวมันล่ะ
แพงก็ตาย หัวก็ขับแฟนไงแฟน
อืม
เอาตีทั้งวัน ไอ้นี่ก็นั่งดูแลลูก
ก็ติดทุกคน
แล้วไอ้ ไอ้คนโตไอ้อะไรหลานนะไอ้อะไร
ติดงักเลยทุกคน เฮ้ย ติดงัก
ไม่
นั่งตรงนี้บ้าง
ไม่ทำอะไร
ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ได้มั้ง
โอ้ ยตายเลย
อาจจะได้ตอนนี้เอ้ย น่าจะได้อยู่แล้วได้
อืม
ไม่ไม่ไม่ไอ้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 
เออ มันก็พลอย อืมมันก็พลอยแกลำบากไปด้วยดิ
ติดหงักเลยครับ ใช่ เฮ้ยไม่เกิดอะไรขึ้นต้องช่วยผลักเรือแล้วล่ะ
อืม
ใช้ไม่ได้ เฮ้ย ออกได้อยู่นี่หว่า
อืม แล้วรถไอแอนนะ
ออกได้อยู่นี่หว่า ออกไปที่เดิม เอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้ยเออ
อืม
อุ้ยติดเงิน
เหนื่อยเว้ย
อุ้ยโอ้ยไม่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 แม่แม่แม่
อยู่กัน
แฮะ
ทะเลาะ
แฮะแฮะ ไอ้
แล้วมันทะเลาะมันตีกันบ้างไหมล่ะ
แฮะ แฮะ แฮะ
ไม่ค่อยตียังไม่ตี อย่างมากก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตีเพราะไม่ใช่บ้าน
อืม
แฮะ
อื ม
แฮะ
ใจ
อยู่นี่ก็ได้เนี่ยมีที่อยู่เนี่ย
ทำหาอะไรมันล่ะ
ไม่แก จะไปอยู่ไม่บ้านพ่อแกแล้วนะมีหน้าที่อยู่นะ
ที่ไอโอเหรอ
เออไม่ได้ทำอะไรอะ
แฟนไอโอ
อุ้ย ก็ไม่ได้ทำอะไรอะ
โอ้ ตาย
อยู่ได้ มันก็ไม่รกไอ้ตรงนี้ที่ตรงนี้มันไม่รกหรอก
ผมจะลองไม่ใช้เรือดูทุกคนเป็นไงไอ้
มันก็จะมีอีกแปลงหนึ่งตรงข้างที่ตอดนั่นน่ะอันนั้นไหนอันนั้นมันมีป่ายูคากันนั่นน่ะ
มา เอาใหม่ โอ้ย โอ้ย นี่
เออ แล้วเบื่อเบื่อก็มา
ตายเออนั่นแหละ
หา
เออ
อะไรทำแม่งค้าขายแถวบ้านนอกมึงอะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูดู ทำเลให้ อยู่ใกล้ๆกันเลย
อีกรอบทุกคน
จะได้ยิงลูกกระปืนได้กินลูกปืนใกล้ๆหน่อย
อีกรอบ เยอะไป ไป
เออ เออ เออเบื่อเบื่อไงก็มาเดี๋ยวจะลองดูทำเลให้มีอะไรงานอะไรอ่ะ
เออก็แล้ว
เออ ไม่เดี๋ยวจะลองดูตอนนี้อายุเท่าไหร่วะ
ดูเร็ว ไง
เออ
เยอะ
แล้วตอนนี้เงินเดือนเท่าไหร่
เออนั่นแหละ ค่อยๆกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
โอ้แต่มันเยอะว่ะแย่มาจะขับรถแถวอบตนี่ก็เป็นเดือนไม่เท่าไหร่
กระดึบกระดึบมา ฮึบ กระดึบกระดึบไป
หมื่นกว่าบาท
กระดึบกระดึบมา กระดึบ
เพราะว่า ถึงเงินเดือนน้อยแต่มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะ นั่นหน่อย
ได้ก็มันยังได้เงินในประกันสังคมรักษา
ชึบ ชึบไปไปแล้วครับ
อ๋อ เออ
กระดึบกระดึบไป
อบตอะ
กระดึบกระดึบมา
ไม่แล้ว
เออ
เด็กเส้นได้
เออ เออนั่นแหละ
แล้วคนก็ไม่ทำมาเลย
แล้วก็กระดึบกระดึบไปเอ้ย
อืมก็ก่อนเลยนี่แหละ
ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เร็วๆเร็วๆ
เออ เออ
come on come on let's get yeah
เออเออ เออเคยบอกไปแล้วว่าไม่ต้องมาแล้วมาแล้วก็รีบกลับจัง
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขอร้องได้ไหม ได้ไหม เออ
เออ
ไม่ได้
เดี๋ยวรอ
ขึ้นไม่ได้จริงๆทุกคน
รอให้กู กินได้สักหน่อยก่อนว่ารอออกพรรษา
ขึ้นไม่ เดินเหมือนเดิมครับทุกคน
เออมามันต้องกินด้วย
อาทิตย์หน้าจะไปเที่ยว ต้องไปกิน
เออมันมี
ถ้าผมถึงอีกด่านหนึ่ง
สิบสามสิบสี่อะไรนะหยุดนะ
ผมก็จะไม่รู้ทำไงแล้วผมก็แบบ pro player แบบใส่แว่นดำอะครับ
เออเออ เออเออ ว่าจะไปคุยวันนี้เดี๋ยวจะออกไปนะ
จะใส่ยังไงล่ะโอ้ยใกล้ยังไม่ถึงเลย ไปแล้ว
เอาฝากจุ๊บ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 ด้วย
เออ เออแค่นี้แหละ
ไปแล้วครับ ชุบ กระดึบกระดึบไป เออ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
เพราะว่าช่วงแรก สัปดาห์แรกของการเปิดฤดูกาล
ไปแล้ว
ฮัลโหล
ไปแล้ว
ข้าว1,210 บาทเลยนะ
ว่า
ข้าวเดือนเนี้ย 8 เดือนละ เดือนที่ 9 เดือนหน้า
คุยกับใคร
เนี่ยต้องบอกเสียเปีย 70,000 กว่า เสียดอก 1,210 บาท
คุยกับใคร
ไปไหนอะ
กลับมาบ้านแล้ว
ไปไหน ป้าจิตก็มานวดให้ กิ๊กซื้อข้าวให้กระสอบเลยวะเจ๊
เออ ยังไม่
ให้ตังค์ไปอีก 200
เออ เขาชอบ เขาชอบเอาหน้า
โอเค แค่นี้ทุกคน
เนี่ย
เดี๋ยวเจอ EP 2 ครับ
ฉันก็เคยเจอ
บ๊ายบาย